ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุมสุคนครับ วันนี้บ้านเฮาจ่อยอีสานสิมาผัดกุ้งเนาะครับพี่น้อง ซื้อกุ้งมาจากตลาดเนาะครับพี่น้อง คั่วแล้วเรียบร้อยเนาะครับเอา สันเอาอย่างมันออกเรียบร้อยล้างน้ำอย่างดีเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิผัดกุ้งกันเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ เมนูผัดกุ้งเนาะครับพี่น้อง ลงทะเล ผัดกุ้งใส่ ไข่นำอยู่บ่ ผัดกุ้งใส่ไข่เนาะครับพี่น้องใส่หอมเนาะครับ ใส่ผักหอม ใส่ผักหอมผักชีเนาะครับวันนี้เนาะครับพี่น้องกินข้าวสวยเด้อครับมื้อนี้ บ้านเฮาจ่อยอีสานพามาผัดกุ้งเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตอนผัดเลยครับ พี่น้องมื้อนี้ผัดกุ้งนำเนาะครับพี่น้องย้างปลาดุกนำเนาะครับ ปลาดุกเนาะครับพี่น้อง ปลาดุกย่างเนาะครับพี่น้อง ย้างปลาดุกนำเนาะครับ ผัดกุ้งเนาะครับมื้อนี้ ผัดกุ้งใส่ ไข่เนาะครับพี่น้องแล้วก็มีปลาดุกย่างเนาะนำเนาะครับ กินข้าวเด้อมื้อนี้ครับพี่น้องข้าวสวยเนาะครับผัดกุ้ง มีปลาดุกย่างด้วยเนาะครับพี่น้อง ปลาดุกย่างเนาะครับตัวหนึ่งเนาะครับพี่น้อง ตัวใหญ่เนาะครับคุณเตรียมอุ้ยๆเลยครับพี่น้อง ก้อยใส่บักม่วงคือสิแซ่บเนาะครับนี่ ธรรมดาก้อยใส่บักม่วงนี่คักขนาดนี้เลยครับพี่น้อง ก้อยใส่บักม่วงส้มๆแซ่บๆเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งผัดกุ้งกันเลยครับ ครับตอนนี้เขาก็เริ่ม ผัดกันแล้วเนาะครับพี่น้องผัดกุ้งเนาะครับพี่น้องใส่กระเทียมก่อนเนาะครับ บ่แม่นผัดปูเนาะครับพี่น้องเปลี่ยนเมนูมื้อนี้เนาะครับกินกับข้าวสวยเนาะครับพี่น้อง ผัดกุ้งเพิ่นว่าซั่นเนาะครับพี่น้องใส่กระเทียมเพิ่นว่า เป็นจั่งใดเนาะเมนูนี้เนาะครับพี่น้องสิแซ่บบ่แซ่บเบิ่งนำกันเด้อครับ ผลงานการผัดของแม่บ้านเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ใส่กุ้งลงไปแล้วว่า คนเด้อครับพี่น้องคนๆ กุ้งคือบ่ทอดก่อน ทอดแล้วค่อยเอามาผัดบ่ได้บ่ มื้อนี้ล่ะแซ่บๆลองเบิ่งดูเนาะครับพี่น้องอาหารทะเล ผัดกุ้งเนาะครับ เอาไม่ได้ใส่พริกเหรอ
ยัง
โอ้ผัดแบบ ธรรมดาไม่ใส่พริกนะ
ใส่เลย
โอ้ข้าวทิพย์ก็จะกินเหรอ
ไม่ พี่ไม่กิน ใส่ทั้งด้วยเลย
ครับพี่น้องคนไปเรื่อยๆเนาะครับ
ทำให้เนี่ยมันเละไม่ทำให้หรอก
โอ้โทรศัพท์ร้อนครับพี่น้อง คอยคนเนาะครับพี่น้อง อยู่ใกล้บ่ได้ครับพี่น้องมันเตาแก๊สเนาะครับ คนคนคนเนาะครับพี่น้องเทไข่ลงไปจวด ป๊าดโถบาด ใส่ไข่บักหลายหนึ่งบาทเอาลองเบิ่งดูเมนูนี้ เป็นรสชาติจั่งใดเนาะครับพี่น้องเบิ่งเอา เมนูผัดกุ้งเพิ่นว่า เบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะครับปรุงรสก็สิมีผงชูรสเนาะครับซอสหอย ใส่ซอสหอยหรือยัง
แล้ว
เร่งไฟขึ้นหน่อย เพื่อโทรศัพท์จะได้ร้อน เอาลองเบิ่งดูครับมื้อนี้ผัดกุ้ง กับย้างปลาดุกมื้อนี้ แซ่บบ่แซ่บเบิ่งมือนำกันเด้อครับเด้อมากินข้าวนำบ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อครับพี่น้อง ออกแบบใดน้อนี่ครับผัดกุ้งนี่เนาะ ราดน้ำบ่ ราดข้าวเจ้าเลยบ่โอ้ เออครับพี่น้องเบิ่ง นะครับไข่ยังบ่ทันได้แขนนะครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งไข่แขนเนาะครับพี่น้อง ไข่ยังบ่ทันได้แขนเดี๋ยวไข่แขนก็สิเป็นตาเบิ่งเนาะครับ ตอนนี้ยังเป็นน้ำอยู่ เดี๋ยวไข่สุกก่อนเนาะครับพี่น้องไข่แขนเข้า ลองผัดลองเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ว่าสิแซ่บบ่แซ่บเนาะครับ กินกับข้าวสวยเนาะครับมื้อนี้ กับปลาดุกย้างตัวหนึ่งเนาะครับ ฝากบ้านเฮาจ่อยอีสานนำเด้อครับพี่น้องขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านกำลังใจหลายๆเนาะครับ ที่มาเป็นกำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานอยู่ตลอดเนาะครับพี่น้อง ขอขอบคุณทุกท่านเด้อครับทุกกำลังใจ ครับพี่น้อง ไข่เริ่มแข็งแล้วครับ ไข่เริ่มเป็นจับตัวเป็นก้อนแล้วเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง จักหน่อยก็สิเอาผักหอมลงเนาะครับ บัดนี้ โอ้ น่ากินอยู่ครับเมนูนี้ เมนูนี้ก็น่ากินอยู่ครับพี่น้อง ไข่ก็เริ่มแข็งแล้วเนาะครับพี่น้อง คล้ายๆ ผัดกับปูเลยเนาะครับพี่น้อง เมนูนี้ เอาครับพี่น้อง ใส่หอมลงไปบัดนี้ เอา ป๊าดโธ่ ใส่ผักหอมลงไป ไปครับ หาผักเขาผักปลากินนำกันโลดบาดนี้ แล้วแล้วเนาะครับพี่น้อง กินข้าวนำบ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ ไปครับ กินข้าวเนาะครับพี่น้อง หาผักเขาผักปลามาเลยเนาะครับ เสร็จแล้วแล้วเนาะครับพี่น้อง ผัดกุ้งกับพี่ซ้ำนี่แล้วเนาะครับ ครับพี่น้อง แขนงามบ่ครับพี่น้อง โตโตเลย ครับพี่น้อง ผัดกุ้งก็สุกแล้วเรียบร้อยเนาะครับพี่น้อง ย้างปลาดุกเนาะครับ หนึ่งตัวเนาะครับพี่น้อง น้ำจิ้มปลาดุกเนาะครับ มาเด้อครับพี่น้อง กินข้าวกับบ้านเฮาจ่อยอีสานครับ มื้อนี้เนาะครับพี่น้อง ผัดกุ้งเนาะครับ ข้าวสวยเนาะครับพี่น้อง มีปลาดุกนำเนาะครับพี่น้อง หนึ่งตัวเนาะครับ แล้วก็ผัดกุ้งเนาะครับพี่น้อง สีสันเนาะครับพี่น้อง ผัดกุ้งเนาะครับพี่น้อง ใส่ไข่เนาะครับ ใส่หอมเนาะครับ มื้อนี้ น้ำจิ้มปลาดุกรสเด็ดเนาะครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อครับ นี่ครับ ปลาดุกย้างเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกท่านทุกกำลังใจหลายๆ เด้อครับ มาเป็นกำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจหลายๆ ครับผม มื้อนี้ก็มากินข้าวนำกันเนาะครับพี่น้อง แซ่บๆ กับบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อครับ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ กิ๊งๆ ไว้เนาะครับ สวัสดีครับ